สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจาก ที่เราได้กีตาร์ไฟฟ้ามา แบบฝึกแรกที่ได้เรียนรู้มาคือ ตีริทึม หรือ power chord power chord ก็จะจับแบบนี้ หรือแบบนี้ แต่ผมไม่ถนัด แบบนี้ ปรับเสียงแปลกก่อน power chord ท่องไปด้วย G F G A B C D E ประมาณนี้ ก็ลองไปฝึกกัน อันนี้ B ประมาณนี้ ฝึก1 เดือน ให้มันคล่องให้จำให้ได้ เดี๋ยวเรามาเจอกัน